สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ในช่อง InWhalysavesave นะคะ สถานที่อาจจะดูแปลกตาไปหน่อย เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลง เราได้ข่าวแว่วๆมาว่าเมนเรามี MV ตัวใหม่ MV ตัวใหม่ ใช่ เรื่องของเมน ซึ่งช่องของเราจะไม่พลาด เราจะพลาดไม่ได้ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มา reaction คนเดียวนะคะ วันนี้เรามากับ
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ นั่นก็คือน้องโด่งดีสีโคราชของเราเองนะคะ
<laughs> มาไกลนะคะ มาไกล
มาไกลมาก แล้วเราจะบอกว่าเราก็เป็น เพื่อนรักกันค่ะ
ใช่ค่ะ
แถมยังมีเมนคนเดียวกันอีกต่างหาก
รักมากค่ะ แล้วแบบกับสองแบบพี่น้องอะค่ะ
เรามีเมนคนเดียวกันอีกต่างหาก
แต่ว่าเราก็จะไม่บอกนะคะว่า
ว่าเราเป็นเมนใคร
ใช่ เราจะให้ทุกคนเดา
ใช่ค่ะทุกคน คนที่เข้าผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ เรามาเดากันว่าเราสองคนเป็นเมนใคร
เราสองคนเมนใคร
วันนี้เราจะมา reaction เพลงของพี่ TomIsara ชื่อเพลง
นะคะ ไม่ใช่ไม่รู้สึกค่ะ
นั่นค่ะ
เพลงใหม่ของพี่ทอมไปฟังกันนะคะทุกคน
ใช่ แล้วเราจะบอกว่ามันคือความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะทุกคน ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาที่นี้ด้วยค่ะ
<laughs>
ถ้าพร้อมแล้ว
ไปชมกันค่ะ
ไปดูกันเลย
ปรึกษาฉันได้ทุกเรื่องเลย
เชียร์
จะเรื่องอะไรก็ได้เลยฉันขอแค่เพียงไม่ใช่เรื่องของเขา
อุ๊ย
ทุกครั้งที่เล่าให้ฉันฟังบอกตามตรงฉันไม่เคยฟัง
เออเหมือนกัน
อ๋อก็คือพี่วอมารับ
เพียงแค่ได้ยินชื่อ
พี่บอกมาละเออ
อืม
เขาก็เจ็บช้ำ
อุ้ย
กูว่าอ้วก
สงสาร
จะทะเลาะจะเถียงหรือว่ารักกัน ฉันนั้นขอไม่ฟังจะได้ไหม
กูมาดูคนอกหักละ
ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่รู้สึกความจริงฉันก็รู้สึกทุกครั้งเวลาที่เธอพูด
เสียงเหมือนพี่วอเลยอะ
ใช่ไหม
เหมือนพี่วอเป็นคนร้องเองอะ
ถึงเขา ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่รู้สึกความจริงฉันก็รู้สึกแต่รู้ยังไงแล้วเธอก็มีเขา
อื ม
สุดท้ายยังไงแล้วเธอก็เลือกเขา อยู่ด
คืออะไรอ่ะสรุปคือคดีพลิก
ี
เอออันนี้คือเพลงใครเนี่ยมุมใครเนี่ย
เหรอ มุมใครว่า
เออ
น่าจะเป็นมุมของหยิ่น คดีพลิกเหรอวะ
เหมือนเธอนั้นจะไม่รู้บอกให้รู้ไปเลยไหมในความจริงที่ผ่านมาตัวของฉัน
แล้วดูสายตาเหมือนมองให้ผู้หญิงด้วยอะ
สายตางาน
คิดยังไงแต่เธอก็พูดแต่เรื่องของเขา
ไอเจไงไอ
อ๋อ
ฉันเลยไม่เคยพูดเรื่องของเรา
เจ
ในบางครั้งอยากจับมือแต่ก็รู้อยู่แก่ใจว่ามือนั้นมีเจ้าของควรจะจำให้ขึ้นใจ
อุ้ยงานสายตามึง
เออสายตางานสายตาดีมากเลยอะ
ใช่
วันพรุ่งนี้ก็เป็นแค่เพื่อนเท่านั้นจะทะเลาะจะเถียงหรือว่ารักกัน
อ๋อเป็นแฟนเก่า
ฉันนั้นขอไม่ฟังจะได้ไหม
ดูดิ ดูทำดิ
ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่รู้สึก
โหเศร้าเจ็บอะ
ความจริงฉันก็รู้สึกทุกครั้งเวลาที่เธอพูดถึงเขา ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่รู้สึกความจริงฉันก็
อือหือ
<laughs>
รู้สึกแต่รู้ยังไงและเธอก็
เพื่อนลงเพื่อนสนิทด้วยนะ ลง close friend
เออ
มีเขา
ลง close friend
เรา ก็รู้สุดท้าย
หรอเมื่อกี้ลง close friend เหรอ
ใช่ลง close friend
เธอก็เลือกเขา
โอ้ดีมากอันนี้ดีมาก
เออ
อยู่ดี
โห
เอ้า
เชี่ย เพื่อนที่ดีมาก
ขอบคุณมากเพื่อน
เป็นทรงอยู่แล้ว
อุ้ยกูได้แค่ตัวบาเหรอ
ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่รู้สึกความจริงฉันก็รู้สึกทุกครั้งเวลาที่เธอพูดถึงเขา ไม่ใช่ว่าฉันนั้น
โหพี่
โ
ไม่
วอแบบ
ห
รู้สึก
งานสายตาดีมากเลยอะ
ความจริง
รู้ได้แล้วนะรู้ได้แล้วนะคนรู้ได้แล้ว
แต่รู้ยังไงและเธอก็มีเขา
อ๋อพี่หยินคือเจ
อ่า
สุดท้ายยังไงแล้วเธอก็เลือกเขา
อีกแล้ว
อยู่
เหรอ
เมาอีกแล้ว อ๋อนี่คือฉากเปิดปะ
เออใช่ชักเปิด
เฮีย
แรงมากแล้วจบเลยอ่ะ
ไม่ใช่ว่าฉัน นั้นไม่รู้สึกความจริงฉันก็รู้สึกทุกครั้งเวลาที่เธอพูดถึงเขา
อ๋อทอมมาหนวดเหรอ
อ๋อ นึกว่าพี่วอ
เออแต่เสียงเหมือนพี่วอมากเลยอะ
ไม่ใช่ว่า
เออ
พี่วอเป็นคนร้อง
ความจริงฉันก็รู้สึกแต่รู้ยัง
แต่เพลงติดหูนะ
ใช่
ไง
เพลงแบบ
ก็คือแบบ
ฟังครั้งเนี่ยกูฟังครั้งแรกก็คือร้องได้แล้วเออ
ใช่ฟังครั้งแรกเหมือนกัน ทุกคน แรงมาก
เออแบบแล้วจบแบบนั้นอ่ะเอ้ยอยากต่อมันต้องมีภาคต่อนะบอกเลยMV
ไม่ใช่
นี้
เนี่ยทำเพลงได้แหละ ฟังครั้งแรกจริงๆนะทุกคนอันนี้คือฟังครั้งแรกแหละ
ใช่สาบานเลยว่าฟังครั้งแรกจริงๆไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อน
ความจริงคือก็รู้สึก
เออ
มึงแล้วงานสายตาคือชัดเจน
เออแต่พี่วองานสายตาดีมาก
จริง
เป็นสายตาที่แบบบ่งบอกอารมณ์ของไอ้นี่แหละเพลงอะมาจากนี่แหละเออ
คือแบบสื่อให้ใช่ คือเขาเพลงนี้เสนอมุมมองของ
พี่วอ
พี่วอ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่าพี่วอคืองานสายตาคือแบบ
เออพี่วอคือ
คือ
ดีจริงๆการแสดงดี
ใช่ทุกคน จี
ดีอ่ะ
ทำไมให้พี่วอ
เออทำไมต้องเป็นแค่เพื่อนคะ
ทำไมต้องเป็นแค่เพื่อนนะทุกคน
กดผู้กำกับค่ะ
คือสายตาคือควรรู้ได้แล้วอะ
ใช่
ว่าแบบ ไม่ใช่มาไม่รู้สึกใช่ปะเขาลองอย่างนี้ปะ
เออมาเนี่ยแหละเออทำ
แก มา มันอาจจะเป็น reaction ที่เร็วเร็วมาก
เร็วเพราะว่าเพลงมันก็แค่4 นาทีไง
ใช่แต่เป็น10 นาทีที่ประทับใจมาก
ใช่คือแบบเปิดมาก็คือแบบดีแล้วอะเพราะว่าพี่วอแบบแสดงดีมาก
ดี ใช่งานสายตา
ไม่ใช่ว่าหยิ่นไม่ดีนะหยิ่นก็ดี
หยิ่นก็ดีแต่พี่วอเขาค่อนข้างจะโดดเด่นออกมา
ใช่ คือแบบมันเป็นเพลงของพี่วอไงก็เลยแบบพี่วอก็จะนี่เด่นกว่า
เรามา ใช่เขาเสนอมุมมองของพี่วอ
ใช่ หยิ่นก็จะมาแค่แบบเออมุมนี้บางนี้อะไรเฉยๆแต่ว่าแบบดีไหมด
มาให้ ทำไมไม่รู้อ่ะทำไมไม่รู้
ี ดูออกไหมคะว่าเราเมนใคร
ทำไมไม่รู้ตัว
<laughs> เออจริง
ทุกคน ไม่ได้ มาเรามาสรุปดีกว่า ชอบฉากไหน พูดได้ไหมชอบฉากไหนเงี้ย
โอ้โห ชอบฉากไหน
ชอบฉากไหน
ต้องถามอีกเหรอว่าชอบฉากไหนดู react เมื่อกี้
ก็
ตอบพร้อมกันเลยไหมคะ
ชอบฉากไหน 1 2 3 ฉากจูบ
หนึ่งสองสามฉากจูบ กูบอกแล้วต้องถามอีกเหรอคะก็คือแบบ react ชัดมาก
ยังต้องถามอีกเหรอคะ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบฉากอื่นไม่ดีนะแต่ฉากอื่นก็ดีใช่
ไม่ดีใช่ ฉากอื่นก็ดีแต่เราชอบฉาก
ใช่เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่าพี่วอได้บอกความรู้สึกกับหยินไปด้วยไงว่าเออไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกนะ
ใช่
กับสิ่งที่เป็นอย่างเงี้ย
ใช่ แต่เมาอ่ะจะรู้เหรอจะรู้ตัวเหรอ
เออนั่นดิกูว่าตื่นมาก็รู้ใช่กูว่ามีต่อ
ต้องมีต่อแล้วนะคะ production คนไหนมาเห็น reaction ของเรานะคะต้องมีต่อค่ะต้องมีเพลงต่อนะคะ
ทำต่อค่ะเราจะไป reaction ให้จริงๆ
ใช่เราจะ reaction ให้
เราจะตามไปทุก MV ของคู่นี้
เราจะตามไปทุก MV จริงๆ
ใช่ <laughs> แบบว่า
ยังเขินอยู่
เออยังเขินอยู่แล้วก็แบบอยากดูอีกรอบค่ะเพราะว่าแบบ
ใช่อยากดูอีกรอบมาเรามาเลือก best เอ้ยไม่ best ดีเมื่อกี้เราบอกว่า best คือฉากจูบในรถใช่ไหม
ใช่
อ่ะ best ลองลงมาอ่ะ best ลงมาเดี๋ยวคลิปจะสั้นไป
ลองลงมาเหรอ
เออลองลงมาอ่ะให้ยูก่อนให้ยูก่อน
เดี๋ยวนึกก่อนนะแต่พูดถึงแบบงานสายตาก็ดีดีหมดนะ
ใช่ดีหมดเลย MV คือดีหมด
เออ
บอกแล้วช่องเราอะ ไปอ่าน bio แล้วทุกคนช่องเราคอนเซปต์ เบสลองลงมาเหรอ
เอามึงก่อนมึงก่อนเอามึงก่อน
เราเหรอ เราชอบเพลงแบบ กูทำให้ขนาดนี้ได้แค่ตบบ่าเหรอวะ
อ๋อ feel นั้น แล้วแบบมากกว่าตบบาดหน่อยป้าตบหัว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้อง
แล้วแบบว่ามี <laughs> ต้องแบบมีรางวัลมากกว่าตบบ่าป้าอะไรอย่างงี้แต่ว่าไอ้ตรงฉากที่ว่าพี่วอคุยกับเนยอ่ะผู้หญิงอ่ะเหมือนแบบพี่วอเป็นแฟนกับเนยนะ
ก็
ที่เขาสื่อตอนแรกก็เลยแบบ
ใช่ คืองานสายตาเหมือนแบบ
เหมือนแบบทะเลาะกันอ่ะแล้วแบบพี่แล้วแบบหยินก็มองแบบแบบไม่ชอบที่แบบมีแฟนอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยที่เขาสื่อตอนแรกอะที่คิดอย่างงี้
ตอนแรกนึกว่าแบบมุมมองของหยิ่นเสนอออกมาเป็นมุมมองหยิ่น
ใช่เพราะแบบก็เลยถามว่าเอ้ยเชี่ยเพลงมุมมองใครวะตกลงแบบมุมมองใคร
สรุปเป็นมุมมองพี่วอ
แล้วก็พอมาเฉลยว่าอ๋อคนนั้นเป็นแฟนเก่าหยินพี่แล้วพี่วอช่วยอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบ
มาตั้ง close friend
เพราะคือ close friend มีแค่พี่วอด้วยที่ดูอะ <laughs> เศร้าอยู่คนเดียว
นั่นแหละค่ะ production ทีม production ฟังเสียงช่องของหนูนะคะว่าต้องมีต่อ
แต่ว่า แสดงดีจริง บังคับว่าต้องมีต่อ
ต้องมีต่อ
<laughs> แต่ว่าน่าจะมีต่อแหละแบบน่าจะทำต่อ
ได้ทำต่อแหละเนาะ
แบบว่าจุดจบของอันนี้ค่ะต้องลองเอ่ยกันนะคะ
ใช่ต้องลงเอ่ยนะคะต้องลงเอ่ยค่ะต้องลงเอ่ยนะคะไม่เราจะดูงี่เง่าไปหรือเปล่าบังคับเขา
อ๋อก็แบบว่า แต่มันค้างไงคือแบบว่าจบพอจูบปุ๊บจบปุ๊บอ้าว
อ๋ออ้าว
อะไรต่อวะ
อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย
แบบยินรู้ไหมอะไรอย่างงี้
สรุปจะรู้ไหมจะรู้หรือยัง ไม่เผลอๆเมาแล้วแบบ ไม่รู้
ตื่นมาไม่รู้อีกว่าอะไร
หรือเขารู้อยู่แล้ว
รู้ไหมว่าเขาแบบรู้สึกไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกนะเนี่ยชื่อเพลงอ่ะไม่ใช่ไม่รู้สึก
ไม่ใช่ไม่รู้สึก ไม่หรือแบบไม่ใช่ไม่รู้สึกก็คือเหมือนหรือหยิ่นไม่ใช่ไม่รู้สึกอ่ะคดีพลิกอ่ะ
ติดตามเผื่อจะมีต่อ
ติดตามนะคะนักสืบนะคะผลักดันนะคะ ผลักดันนะคะทุกคน
เราก็ลองมาเถียงกันที่คอมเมนต์นะคะว่า
ใช่มาเถียงกันใต้คอมเมนต์นะคะว่าสรุป
ไม่ใช่ไม่รู้สึกนี่คือใครนะคะ
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้สึกคือฝั่งพี่หยิ่นหรือฝั่งพี่วอนะคะทุกคนและอย่าลืมทายกันด้วยนะคะว่าสรุปเราเป็นเมนใคร
ใช่
ทายถูกให้อะไร
10 บาท
ทายถูกจะทำคลิปต่อไป
ใช่ถ้าถูกจะทำคลิปตามที่เขาขอว่าเขาอยากให้ทำคลิปอะไรก็จะทำตาม
ใช่ ใช่อย่าลืมขอไปด้วยนะคะว่าอยากดูคลิปอะไรต่อจากนี้
ใช่หรือว่าสรุปแล้วเป็นมุมมองของผู้หญิง พลิกกว่าเดิม
พี่กว่าเรา
เป็นมุมมองของเนยว่าไม่ใช่ไม่รู้สึกนะว่าพี่วอชอบหยินรู้นะว่าชอบอะไรเงี้ยดูออกนะคะ
ไม่ใช่ไม่รู้นะรู้นะ กูหลีกทางให้แล้วนะกูหลีกทางให้แล้วนี่หรอ
แบบว่าดูออกนะคะคู่นี้อะไรเงี้ยเนี่ยหลายมุมเกินไง
คิดมากปะ คิดมาก นะ อย่าคิดเยอะนะทุกคน
ใช่ค่ะคนแต่ว่าก็อย่าลืมไปฟังเพลงกันเยอะๆนะคะเพราะว่าเพลงดีจริงๆ
ใช่ค่ะอย่าลืมฝากติดตามคู่
น้องโหนกออกที่มาติดตามกู
หยิ่นวอ เอ้า สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมติดตามพวกเราสองคนด้วยนะคะน้องนกดีซีโคราชและ
น้องฟิลสาวงามเมืองอุบลค่ะ
ฟิว ใช่สาวงามมือวนนะคะ
กดติดตามนะคะแล้วก็กดไลค์
แล้วก็ กดแชร์กด
ให้เราด้วย
subscribe ให้ช่อง InWhalysavesave เพื่อเป็นกำลังใจให้เราตามเมนคนต่อไปและคนอื่นๆมาให้พวกคนรับชมกันด้วยนะคะ
และมาจะมาเฉลยเมนคลิปต่อไป
ใช่แล้ว คลิปต่อไป
ใช่
ไม่ถ้ามีคนมาถามมันก็ต้องคลิปต่อไปคลิปต่อไปก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่มันค้างคาจริงนะ
ใช่ แบบ แต่ว่าเหมือน MV มันเปิดมาแค่ฉากในรถปะแล้วก็จูบแต่ว่ามันแค่เล่าระหว่าง
เล่าระหว่างนั้น
ว่าทำไมถึงมาจูบกันอะไรอย่างเงี้ยเฉย
หรือว่าหยิ่นมันรู้อะ
มันก็เลยแบบไอ้นี่ปะ
ไม่ใช่ไม่รู้สึกคือหยิ่นก็อาจจะรู้สึกแต่ก็แบบมึงแต่มัน
ไม่กูว่าเราคิดเยอะไป
ใช่แล้ว
ไม่แต่ว่าถ้าแบบเพื่อนเพื่อนทำดีมันก็ผู้ชายมันไม่คิดอะไรหรือเปล่า แต่ถ้าผู้หญิงอาจจะคิดไงว่าแบบทำไมทำดีกับกูจัง
กูทำขนาดนี้ได้แค่ตบบ่าเหรอวะมึงรู้ได้แล้ว
ก็คือแบบถ้าเป็นเพื่อนจริงๆก็อ้าวก็คืนดีกับแฟนแล้วไงก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอะไรเงี้ยทำไมต้องแบบว่าทำขนาดนี้ทำไมถึงให้แค่ตบบ่าเหรอเงี้ยกูก็คิดแล้วอ้าวอีนี่คิดอะไรกู
มึงจะไม่ตังหงิดเหรอหรือเราเป็นผู้หญิงวะเราเลยไม่อย่าเอาความเป็นผู้หญิงมาวัดแบบนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้มึง
ใช่ ผู้ชายก็
มึงแต่ดูสายตาหยิ่นก็เหมือนจะรู้อ่ะ
ใช่
แล้วสรุปใครชอบก่อนวะ
แล้วกูชอบฉากที่แบบว่าเขาเมาอ่ะแล้วเขาเมาเหมือนเดิมเลยอ่ะมึงที่แบบเมาแล้วออกมาท่าเดิมแล้วก็แบบมากอดคอพี่หมอแล้วป่ะชุดนักศึกษาก็ท่านี้ชุดเล่นก็ท่านี้
บล็อกเดิมมาก
บล็อกเดิมเลยแบบ
ประสบการณ์ถ่ายงานละครมา
หรือว่าประสบการณ์จริงหรือเปล่าแบบว่าอ้าวว่าจะไปรับจริงอะไรอย่างงี้น่ะขี้ ship พูดแบบไม่ ship เลยนะ
พูดแบบไม่ ship
ไม่ ship เลย
อ่ะเราอัดอยู่นะ ไปดีกว่าดู
ไปแล้วค่ะ